สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาดูการเปลี่ยนแปลงนะครับใน iOS 15 นะครับที่เพิ่งจะอัปเดตไม่นานมานี้นะครับ วันนี้ก็จะพาไปดูการเปลี่ยน background นะครับใน Safari ซึ่งสามารถเปลี่ยนได้หลายรูปแบบนะครับ มีภาพให้เลือกนะครับ หรืออีกแบบหนึ่งเราก็สามารถเลือกภาพ background ได้ด้วยตนเองนะครับ โดยเลือกจากอัลบั้มของเรานะครับ ในขั้นตอนแรกก่อนอื่นเลยเราก็ต้องเข้าไปที่แอป Safari นะครับ เมื่อเข้าไปแล้วก็เลื่อนลงมานะครับให้เจอคำว่าแก้ไข หลังจากนั้นก็จะเจอกับหัวข้อต่างๆนะครับ ให้เลื่อนไปที่ภาพพื้นหลัง สังเกตว่าจะมีภาพอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ให้เราเลือก แล้วก็จะมีตรงที่เครื่องหมายบวกนะครับ ให้เราเลือกภาพจากอัลบั้มของเรา ผมลองเลือกเป็นภาพนี้ ทีนี้ก็จะได้แบบนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ